ดึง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 เอ้ยดึงดึงดึงดึงดึงดึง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 เอ้ยดึงดึงดึง
ผมชื่อดาวมงคล ร่าเริงน่ารักสดใส เรียนรู้ฉลาดหัวไว ทุ่มเทสุดตัวสุดใจ ของกินมาใกล้ๆหิวแล้วตามันลาย ดาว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  ผมชื่อดาวมงคล ดาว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  ผมชื่อดาวมงคล น่ารักแสนสน ใครเห็นต่างชื่นใจ
สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนนะคะ วันนี้เรามานะคะ อ่า แก้บนที่เราขอพรจาก พระครูประกำไว้นะคะ ว่าให้แม่แป้งคลอดง่ายๆ อย่าให้เจ็บนานนะคะให้ออกมาแข็งแรงทั้งแม่ทั้งลูก ตอนนี้ก็ อ่า แม่แป้งกับน้องจันเจ้าก็แข็งแรงแล้วนะคะ เราพาพี่ดาวนะคะ มา แก้บนด้วยนะคะ วันนี้แต่พี่ดาวเดินมายังไม่ถึงนะคะ ไปดูว่าเราเตรียมอะไรมาบ้าง นะคะ เราก็มา ไหน ของที่เราเตรียมมา ไหว้นะคะ เดี๋ยวตอนนี้เราก็รอพี่ดาวอยู่นะคะ พี่ดาว นะคะ ยังไม่มานะคะ อาบน้ำแต่งอาบน้ำอยู่ อาบน้ำรอรออยู่ นะคะ น้องดาวมากับ อ่าควานหน่อยนะคะ นี่เป็น นะคะ เป็นอ่าประกำหลวงที่รักษาอยู่นะคะ ที่อ่าองค์การโคชศึกษาหมู่บ้านช้างบ้านตะกางนะคะ หรือโลกของช้างของเรานะคะ มาแล้ว ตอนนี้พี่ดาวเรามาแล้ว มาแก้บนให้น้องจันเจ้าแล้ว มาแล้วมาแล้ว อาบน้ำมายังรอเลย เฮ้นี่เด้อพ่อประกำเอ้ย พี่ดาดาวมงคลมาแล้ว มาแก้บนให้น้องจันเจ้าแล้วนี่รับ เพิ่นซื้อดาวมงคลละนี่ ให้เพิ่นมีงานเข้าหลายๆเด้อ ไปใส่มาใส่กะ มีแต่คนนิยมชมชอบจังสี่ลานับหนาถือตาจังสี่ละเนาะพ่อพดเนาะ งานให้ไหลเข้ามาหลายๆ กินบ่เว้นเส้นบ่ลืม
ครับเอากลับมางามเอาเดี๋ยวลองกันดีครับ เดี๋ยวขั้นขั้นหาง กลับดี
เออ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 
เออจะมาอันนี้ให้ละเด้อบ้านนี้
ไปนั่งถ่ายอยู่พุ่นก็ลูกรอบผู้เฒ่าก่อน ถูได้ ตอนนี้เราก็เตรียมของนะคะ ที่จะเส้นไหว้นะคะ เตรียมมาจากบ้านเลย ดึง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 เอ้ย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 ดึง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  ดึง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 เฮ้ยดึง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 เฮ้ยดึงดึงดึงโอ้ยปากกำเพิ่นว่า ผู้ใดล่ะมายืนเต้นแอลบิดแอลเบียนอยู่นี่ดึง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 เอ้ยดึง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 เอ้ยเออ เออเด้อพอประกำนี่ล่ะดาวไปออกงานดาวก็สิเต้นยังสี่ละนี่ เนี่ยโชว์บันทายอันอวบอันยังสี่ละนี่เอ้ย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  อุ้ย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  เฮ้ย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 ช่วยช่วยช่วยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ยเนาะมักหย่องพุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะย่านเพิ่นบ่เห็นพุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะน่ะ ตึกบ่ขาดยัง น้องดาวนั่งลงลูกนั่งลง
ไอ้นั่นเดี๋ยวปีใหม่ไม่
เออจำมาแม่ เออไอ้โลกเฮ้ย โหล อ่ะโหลมาอ้ำ โอ้ให้ไปเธอติแต่ลุงมึงเรื่องให้ที่ต้นมาจูแล้วเออเออออกมาละเออ เออ เออไปตัดงานนี่จะหมู่บ้าน เออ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 จูให้แน่นะมั้งไอจูให้แน่นะมั้ง ไอจูแน่นอนนะมั้ง เดี๋ยวอีกครั้งให้จูว่าเสาะนอนแล้วมั้งสามโมง เออเออ
นางลงว่าเจ้า
เออบัดนี้เนี่ยมัน มาให้อยู่ให้กินแล้วเด้อบัดนี้ว่าลูกหลานบ่ได้มาให้อยู่ให้กินบ่แม่นเด้เอาจะ บ่ต้องขึ้นนั่งบ่ต้องนั่งบ่ต้องนั่ง เอาเห็นของกินนี่
แม่เขาซื้อพังสมหญิง หมอเอิ้นกันแต่แม่แป้งแม่แป้งนั่นละ
มาแล้วอยู่ดีมีแห้ง เออ แม่บัดนี้ หลานได้มามาแล้วบัดนี้ก็ได้มาเฮ็ดให้เราเด้อ ลูกหลานมาบอกมากล่าวบ่แม่นได้บัดนี้
ตามคำสัญญาได้ลูกหลานมาบอกมาเก้าอะไร มันอยู่ดีมีแห้งเด้อ
เอา
ทำได้ลูกเอา
แม่ ไหลมาเทมา
ไปหมองใดก็มีแต่คนหักไปหมองใดจะมีแต่คนหอมคนนิยมชมชอบเมตตาปราณี คำชูลูกหลานให้เจริญรุ่งเรืองหน้าที่การงานไป
เอา
เลยแต่เสริมจะมากสาม
เออสามล้อถึงเลขเลย แสดงว่าเคยติพ่อใหญ่
ตั้งแต่ที่เจ้าสิไปแล้วเจ้าจะบ่ไป
เคยตัวนี่หันว่าสิเคยเด้นี่
แม่นตัว
แม่นบ่ใหญ่ เออนี่
กำลังว่าพูดได้ยินนี่แหละสามล้อถึงเลข
ปั๊บเข้าไปเลยว่าเลยดิเออ เดี๋ยวไปทีละคนทีละคนใจเย็นๆ เอ็มร้อยกับการสปอนเซอร์กับการเด้อ
มีทุกอย่างทุกแนวอะเนาะ นมก็มี
ไป ไปมาให้อุดม สมบูรณ์ดีปานยังเลยบัดนี้มีทุกสิ่งทุกอย่าง มักเหล้าก็กินเหล้ามักน้ำหวานกินน้ำหวานมักเบียร์ก็กินเบียร์ สปอนเซอร์เอ็มร้อยก็มีนมก็มีหุ่น
ทางพุ่นย้อนแสงไปบ่แล้ว
ย้อนแสงต้องอยู่ทั้ง
บ่ทางนี้ล่ะบ่ย้อนทางพุ่นมันแสงมานี่ย้อนแสง
ไอ้กระดูกลงมาเลย ฮะ อันนี้อีกรออีกรออันจะว่าเสาะช่วงสามโมง ไปกว่านี้เหรอ ฮะ
ดีใจดีใจได้ได้
ดีใจดีใจได้น้องสาว
ไอ้โล
ดีใจได้น้องสาวว่าซั่น
นาเลย เฮ้ไอ้ดงซอยปู ไอ้ดงซอยปูถ้าเบอร์ไอ้เนี่ยพาดไอ้กระบืนเกิดเลย ไอ้ไอ้จะอยู่จอบช่วงสามโมงเฮ้ยเออเออซ้ำแน่เฮ้ย
สาม มีเสริมนี่ก็ดิน
เสียงได้ยาย โทรศัพท์
พูน
เสียงคน
บอกว่าหน้าตามันคุ้นแห้งพุ่นพูนเบิ่งเฮ็ดหน้ายิ้มแผ่แว่ใส่พุ่น
คือเจ้าของเหรอมันว่าเป็นไง
คนเฮามันก็มักย่องแน่ทุกคน ไปให้ให้เรียนนี่ทำให้คนเนาะ แต่ย่องว่าเฮ็ดงานเก่งบ่มันมันได้ไป แต่ว่าการขี่ข้ามได้ยังนี้บอก
ยอดให้
ไปส่งนมไปตัดอ้อยน้ำมันนมเนี่ย เดี๋ยวเอามันมากกูจะต้องไปซอยตัดมันแล้ว ไปเอาบุญน้อง ใช่ ขาขามันเจ๊จ๋าเจ๊จ๋าเต็ม แล้วก็ได้ย่านแล้วก็ไอ้พอดี เจ้าก็สร้างไป
ได้เด้อบัดนี้ถูกมาแล้วได้กินแน่บัดนี้ตัวต่อไปก็ให้มันได้อีกเด้อกินบัตรซาหาบัตรลือในงานการไหลมาเทมาหา ได้ได้อีกก็ได้ไปกินอีกแล้วเนาะ
มันก็มันใหญ่กว่าหมู่เขา
กินมือบ่อยาก
เอาที่สุดมันเอาหลาย
นางไปมาเรียน
เจ้ามาสร้าง
บ่บ่ได้มาเลยผู้ใดมา
เห็นเล็บเอว
เอาพอละละดาวเอ้ยบัดนี้ มาลุกขึ้นลุกขึ้นลุกเดี๋ยวสิพาเต้นถวายเพิ่นอีกจักตอนสิครับมาลุกขึ้นลุกขึ้น อ่าลุกขึ้นลุกลุกขึ้นเออ เออเออโอ้ คนอ้วนเนาะ ดีใจแล้วนอนเจียกนอนจริงว่าได้น้องสาวว่าซั่น เอาลุกขึ้นลุกลุกขึ้นดีๆเอออืมเอาเต้นให้มึงมึงมึงเร็ว เอาเต้นให้มึงเร็วครับ เออเฮ้ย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 เออเฮ้ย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  เฮ้ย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 โอ้เจ๋งเจ๋งเจ๋งเอางัดแต่มึงแน่แล้วงัดแต่มึงแน่แล้ว
เฮ้ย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 โอ้โห คือคักคือแน่แท้พวนพวนเบิ่งเอาเด้อเบิ่งเอาเด้อพ่อประกำนี่ล่ะน้องดาวมงคลนี่เวลาไปออกงานก็ให้ได้ทิปหลายๆให้โชคให้หมานกลับมา เออให้มีแต่คนหักคนหอม ให้งานการลังไหลเข้ามาเด้อ เฮ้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  เฮ้เฮ้ เชิบเชิบเชิบ <laughs> เออเก่งเก่งดูเก่งสวัสดีครับ ยังยังค้างอยู่ยังค้างอยู่พ่อบอกให้พอไม่พอ ยังยังยัง เดี๋ยว
ผมชื่อดาวมงคล ร่าเริงน่ารักสดใส เรียนรู้ฉลาดหัวไว ทุ่มเทสุดตัวสุดใจ ของกินมาใกล้ๆหิวแล้วตามันลาย ดาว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  ผมชื่อดาวมงคล ดาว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  ผมชื่อดาวมงคล น่ารักแสนสนใครเห็นต่างชื่นใจ